แต่สำหรับขนมไทยออกวันที่2ค่ะที่ยังไม่รู้วันที่2แล้ววันเนี้ยผมลงไปในกลุ่มแล้ว แล้ววันเนี้ยตอนเนี้ยผมจะลง ที่ผมจะปล่อยหน้าเพจเสร็จแล้วผมจะลบทิ้ง ใครทันผมก็ถือว่าโชคดีใครไม่ทันก็ไปดูในช่อง YouTube ฟัน4คืนนี้ ฟันไปที่4เนี่ยคนเริ่มขึ้นมาแล้วส่วนขนมไทยนะครับก็คือเลขประจำวันเดี๋ยวผมเอาที่ผมให้ดู ที่ผมเคยวิเคราะห์ให้วันนั้น ก็คือเมื่อตอนบ่ายผมลงไปในกลุ่มแล้ว รัฐบาลผมนะครับ นี่ เด่น9นะกับเด่น7ผมไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้คือที่ผมมานั่งวิเคราะห์กันตั้งแต่วันที่ 16เลยนะครับก็คือเลขกำลังวันของวัน พฤหัสจะมี1มี4มี7เลขประจำวันจะมี1 3 5แล้วก็8ชนครับสูตรมันชนกันที่9กับ7ชนหลายสูตรด้วยครับ ชนหลายสูตรด้วยครับ แล้วสูตรที่มันเดินดีสูตรที่มันแม่นที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้แม่ดูวันนี้ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกไปจ้ะ ส่วนใหญ่ไม่เบิ้ลหน้าก็มาหามเนี่ยดูนะดูมาดูกันต่อ เนี่ย5 4 4เนี่ยเห็นไหมมาเบิ้ลหลังมาหามอันนี้เลขมงคล นี่ไหลเลขมงคล097990นี่เห็นไหม นี่ก็เลขมงคลนี่ก็ยังเลขมงคลก็ยังสวยอยู่ นี่แล้วอันนี้ที่ล็อกอลังการงานสร้างบ้างเนี่ย903 019 906 907เนี่ย เมื่อก่อนดูได้เลยออกเลขสวยเห็นไหมครับ190 093 803 789 106เนี่ยออกมาได้ยังไง ออกมา2รอบติดเลยนะ เนี่ย669 332เนี่ยสังเกตเนี่ย583รอบนี้ที่เราแตก3ตัวผมจำได้เมื่อ สิงหา65 583เนี่ยเมื่อก่อนออกสวยครับเลขมา เดี๋ยวนี้ออกขี้เล ออกเยาวะ แต่วันรอบเนี้ยคือเขาอยากผมก็อยากให้มันเข้า3ตัวแหละครับ แต่วัน <coughs> ยากผมพูดเลยมันไม่เหมือนก่อน อ่ะมาแคป <laughs> ให้เข้าตัวเจาะ2ตัวก็ให้เข้าตัวแบบว่าตัวเด่นตัวเจาะน่ะ แค่นี้ก็แบบดีใจแล้วครับแต่ถ้าจะ3ตัวน่ะยาก <laughs> ยาก คาดเดายาก แล้วก็ซื้อ lottery ด้วยนะแม่197บ่ฮู้มาบ่มาน่ะ197 54เป็นเลขออกยากครับ54นะไม่มามันเป็นเลขที่มันออกยากมาก แต่ว่ารอบเนี้ยผมชอบ990ชอบ90จบแล้วเด้อสิปิดไล่แล้ว เดี๋ยวผมสีย้ำให้อีกรอบผมจะ ทวนให้อีกรอบนึง อันนี้นะครับที่เป็นสูตรกันสูตรที่แม่นอยู่นะครับสูตรที่แม่นดีก็คือสูตร2 4แล้วก็8แม่พิจารณาเอาสูตรนี้คือสูตรที่เดินดีสูตรแม่นสุดนะครับแต่ว่าเลขมันชนกันที่2รองจะเป็น3เป็น4เป็น9เป็น7นะครับ มีทั้งหมด4สูตรนะครับนี่คือเลขกำลังวันพฤหัสจะมี1มี4มี7โอ้ยลืมดู7ก็ชนกันนะเห็นไหม7ชนกันนี่ เดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะ ลืมดูตรงนี้7ชนกัน4ชนกันไม่แก้แล้ว <laughs> เนี่ย7ชนกันตรงนี้อีกสูตรหนึ่งนี่7ชนกันตรงนี้ นะครับดูเอานะครับ ตอนนี้2กับ7ชนกัน แล้วก็ อันนี้จะเป็นสถิติ อันนี้คือ เลขล่างอันนี้คือบนปีที่แล้วออกมาก็ตามนี้เลยล่างออกบ่อยสุดจะเป็นเลข9เลข1เลข2เลข7บนจะออกบ่อยก็6 3 0 9ครับตามนี้ ตาลายแห่งแล้วนี่ แล้วอันนี้ที่ผมวิเคราะห์ไปตั้งแต่มื้อนั่น นี่ แตก3ปีใหม่รอบนี้ผมมักเก้ากับ7ขอให้แตกเลยแม่3โต อ่ะแคบ บ่แม่นอันนี้ผมเปลี่ยน ขนมไทยครับรอบนี้ผมให้9กับ7ผมมัก9ครับ91 89 17 73 197เนี่ย19อยู่นี่17อยู่ตรงนี้97เป็นคู่เด่น เห็นไหม รอบนี้ผมชอบ0ครับ อัดไปเลยมักแหง90กับ07 ถ้ามักก็ซื้อ lottery ไว้ นี่ครับ090กับ07เลขนี้อาจจะออกรางวัลที่1เด้อ ผมว่า อาจจะออกรางวัลที่1เนี่ย90 07เนี่ยบ่ฮู้คือกัน ส่วนเลขรองจะเป็น72กับ96บอกจากเที่ยง92ไอ้76ก็บ่แม่น72นี่96ออกอยู่96นี่ออกเมื่อ ปีไหนไม่รู้ โอเคขอให้โชคดีขอให้เรามีความสุขนะขอให้ happy วันนี้ขอให้โชคดี เบิ้งบ่ทันก็ไปเบิ้งย่องช่องของแม่สีหนวลเด้อขอให้โชคดีขอให้มันโชคมันใสได้ไหมแม่สวัสดีครับ